มาคลาสทำพิซซ่ากันนี่เด็กๆกำลังทำกับเชฟอยู่ เรามาดูผลงาน <laughs> โอ้ยกลายไปถึงจริงด้วย
ช่วงที่เรามาก็ยังถือว่าไม่ใช่ช่วง high season นะ เพราะฉะนั้นเมื่อจะมีแบบเมฆฝนสลับกันเป็นระยะระยะแบบนี้ละค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะทุกค
โอ้โห
น
โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะ
เรายังอยู่กันที่ Centara Grand Island Resort and Spa Maldives ค่ะ
ว้าว คลิปที่แล้วพาไปดูห้องพัก
ใช่ แล้วก็
Over
ใช่
Water Villa เลยทีเดียวนะคะอ่ะ คลิปนี้เราจะมาต่อเป็นตอนที่2แล้วกัน โอ้ มันรายละเอียดมันมีเยอะมากจริงๆ
ถูกใช่ค่ะ
โอ้ นี่อะไรฮะเนี่ย โอ้โห
ก็คือวันนี้เรามากินมื้อเที่ยงนะ แต่ที่อาหารตรงหน้าเนี่ยมันเหมือนจืดไปเลยเมื่อเทียบกับวิวท้องทะเลข้างหลัง
โอ้โห เป็นไงเกสสวยไหมลูก สวยเวอร์
สวยมากเลยอ่ะ
สวยมากอ่ะ
ขออนุญาตถอดแว่นกันนะ
ต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ย ทั้งหมดนี่อันนี้นะคะ คือเรามาแพ็กเกจแบบไหน
All inclusive จ่ายครั้งเดียวกินได้ไม่อั้นทั้งกินทั้งดื่ม
ดังนั้น กินดื่มนะฮะ โอเคนะ
ใช่ค่ะ
ปกติเนี่ยแพ็กเกจนี้สามารถกินได้ที่ห้องอาหารลีฟด้วยเป็น
ห้องอาหารรีฟ บุฟเฟ่เช้ากลางวันเย็นนะคะ
บุฟเฟ่ นะคะ แต่ว่าถ้ามากินห้องอาหารตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
อาซูริมาเล่เป็นห้องอาหารอิตาเลียนค่ะ
อ๋อ อันนี้ต้องจองนะฮะทุกครั้ง
ห้องอาหารนี้ต้องจองล่วงหน้านะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแบบเซตให้เลือกนะคะแต่ละวันไม่เหมือนกันไม่ต้อง
เซตอันนี้ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแต่ว่าบางอย่างที่เป็น à la carte ถ้าเราอยากกินก็ต้องจ่ายเพิ่มนะอันนี้ต้องบอก
ใช่ ต้องจ่ายและต้องจองล่วงหน้า
แล้วพูดไปพูดมานะคะ น้องเจนกับน้องกายหายไปไหนฮะ
คือเมื่อกี้เขาไปทำพิซซ่ามาพอทำเสร็จก็แบบใช่
<laughs> แม่แอนไปนวด แม่แอนกับเจนไปนวด
ทำเสร็จก็อารมณ์อร่อยอร่อยกับฝีมือตัวเองภูมิใจมากฉันก็เลยกิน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 จบมื้อกลางวันไปแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยจะเหลือแต่เราสาม
เป็นเชฟเป็นเชฟ อิ่ม <laughs> อ๋อสามหน่อนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนนะ กินทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห ดู
ว้าวซีฟู้ดจัดเต็ม
โอ้โห นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันต่อมานะคะ ไปดูชมภาพน้องกายน้องเกณฑ์เป็นเชฟกันก่อน
ทำพิซซ่ากัน
ตอนนี้นะพ่ออินก็กับน้องกายกับน้องเกณฑ์นะคะ ก็มาคลาสทำพิซซ่ากันนี่เด็กๆกำลังทำกับเชฟอยู่ เรามาดูผลงาน <laughs> อันนี้เราจะนวดแป้งกันอยู่นะฮะ
Put it like that.
นี่ดูเชฟ ทำ
Make it like that. No, no, no.
<laughs> ดูเหมือนจะทำไม่ค่อยได้กันนะฮะ
Yeah.
โดยเฉพาะเกณฑ์นี่มั่วเลย เกณฑ์สนุกไหม
Slowly, slowly, slowly,
ฮะ เกณฑ์สนุกไหมลูก
slowly, slowly. See here.
สนุก
See here.
เกณฑ์บี้แหลกเลยตอนนี้ผลงานของกายนะวางไปแล้ว วางไปแล้วนะ โอ้โห เราก็จะใส่เตาแล้วนะ โอ้ แบบนี้เลย ดีไหม
Bye.
<laughs> ผลงานเด็กๆกำลังเข้าไปแล้วนะ โอ้โห เกณฑ์ทำพิซซ่าเลยเหรอ <laughs> อะไรนะ อ๋อ จะทำพิซซ่าให้หม่ามา กินเองด้วยไหม กินเองด้วย โอเค เขาอบแป๊บหนึ่งเพื่อให้แป้งมันอยู่รูปนะ เราจะได้ใส่ ไอ้นี่ได้ นี่ ตอนนี้กายนะฮะกำลังละเลง พิซซ่าแล้วอ๋อ เอา เอา เจน
ยายกายไม่กินนะ
อ้าวชีส
Put the cheese.
ใส่เลยใส่เลยอ่ะมาหยิบเลยใส่เจนโอ้โหเจน กายใส่แบบซอลเบย์เลย ใส่เลยใส่เลยใส่ใส่เลย เจนสนุกใหญ่เลย ใส่ทั่วทั่วใส่ทั่วทั่วเงียกายนะคะเงียกายเดี๋ยวตาเกนเดี๋ยวให้เกนอีกที นะอันนี้ของเงียกายนะ ฮึบฮึบ โอ้โหโอ้โหอ่ะระวังหัวน้องนะ <laughs> ระวังหัวน้องมันใกล้กันไปมันจะนี่นะเอาไปลึกๆหน่อย แล้วดึงออกมาเร็วๆปุ๊บโอ้ โอเคเอาเกรนโอเคพร้อมนะ <laughs> โอ้ เห็นเกนทำไปทำพิซซ่าเลยเหรอ โอ้
Okay.
นี่นะเดี๋ยวเราจะไปรอกินของตัวเองเลยดีไหม นี่ของใครนะ
First,
เกนจะตัดเลยนะ
wait, wait, I'll give you.
โอ้โห
I'll show you, okay?
ตัดเลย โอ้เกนตัดได้เหรอโอ้ <laughs> ดีใจใหญ่เลย โอเคโอเคกายมาทำบ้างนี่เงี้ยกายทำบ้าง นี่ กายตัดมั่ว โอ้เงี้ยกายก็ตัดได้เหมือนกัน โอ้ โอ้เงี้ยกายทำได้เหรอ อีกทีหนึ่งกด จึ๊กจึ๊ก <laughs> เสร็จแล้วเหรอไปกินกันเลยไหม อ๋อโอเคระวังนะระวังตก <laughs> โอ้เก๋กายกล้ากินเปล่าของตัวเองอ่ะ กล้ากิน <laughs> โอ้เกนกินพิซซ่าของตัวเองเลยเหรออร่อยไหม เอาด้วยเอาด้วยอ่ะโอเคกายเป็นไงอร่อยไหม โอ้ อันนี้ก็ จะต้องนัดหมายเพิ่มเติมนะคะและอาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะคะกิจกรรมนี้เนาะ กายเราน้องเกณฑ์กินพิซซ่าอิ่มแล้วนะฮะส่วนเราก็กินอิ่มแล้วอิ่มเหมือนกันนะฮะแต่ว่าคืนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะย้ายที่พักหน่อยนะ
ใช่แล้ว ถูกต้อง นี่เลยค่ะ
ดูคลิปที่แล้วเราดูไอ้นี่ไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ห้อง water villa ไปแล้วเที่ยวนี้
ดีละ Family
เราจะอะไรคะ
วันนี้เราจะย้ายมาเป็นแบบห้อง two bedroom beach front pool villa ด้วยโอ้โห
นี่อุ้ยมีสระว่ายน้ำด้วยนะ
ใช่แล้ว
แล้วก็นี่ข้างหลังโอ้โห
ชายหาดสวยๆข้างหน้า
นี่ไม่มีใครเลยนะมีแค่เราอย่างเดียวเลยนะ
ถูกต้อง ไปดูข้างในกัน
มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะแล้วก็ ห้องนี้เนี่ยมี2ชั้นเลยนะ
ใช่จะบอกว่า
มีที่นั่งเล่นนะฮะ
คือ หรูหรามากเข้าไปดูกัน
โอเค ไปก่อนเลยเข้ามานะคะ นี่เป็นไงฮะ
โซนนั่งเล่น
โอ
living area ที่กว้างขวางนะคะ
้ โอ้มองเห็นไปที่ทะเลเหมือนกันนะ
จัด สรรได้อย่างดีงามแล้วเดินเข้ามาตรงนี้นะคะก็จะเป็น
ห้องนอนเด็ก
ห้องนอน เล็กใช่ไหมห้องนอนเล็ก
ห้องนอนเด็ก เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาดีไซน์มาไม่ให้เด็กขึ้นบันไดเท่าไหร่
ใช่
นะฮะ
เนาะ นะคะแล้วก็มีทีวีมีอะไร
อืม
นะจ๊ะ
อันนี้ห้อง
มาตรงนี้ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ คือห้องน้ำเขาแบบ
นี่ ใหญ่มาก
ใหญ่นะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆกับห้องน้ำ
นี่ด้านซ้ายด้านขวาเป็นห้องขับถ่ายกับห้องอาบน้ำเนาะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งเรียบร้อยอันนี้ให้ดูนิดนึง
ใช่แล้วค่ะ
นี่ประมาณนี้
นะคะ
มีสายฉีดก้นไหม
นี่ที่นี่ม่
นี โอีเค
นะคะแล้วก็มีแบบพื้นที่อะไร
นี่ไฮไลท์เด็ดของเขานะคะนี่เขามี outdoor
โอ้ my god เพิ่งเห็น
bath นี่เห็นไหม นี่แช่น้ำสามารถมองดูดวงดาวได้
จะมีคนปีนถ้ำเธอดูไหม
แต่ คนไทยมักจะไม่ค่อยชอบนะชอบไปอยู่ในห้องน้ำมากกว่า
ใช่ มาขึ้นมาชั้น2นะจ๊ะตรงนี้โอ้โหขึ้นมา
นี่มันข้อดีก่อนอย่างแรกนะมันพอมัน double floor ตรงนี้ทำให้ห้องมันดูโปร่ง
ใช่
ถูกห้อง
เนาะ เนี่ยเห็นป่ะพอแล้วก็มาเป็นห้องชั้น2นะคะ
โอ้โห
นี่
ว้าวว้าวว้าวเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ
อันนี้ก็จะเป็น เตียงนอนของคุณพ่อคุณแม่
คือที่เนี่ยบอกเลยว่าเขาจะไม่ได้แบบใช้แอร์ตัวใหญ่เป็นเยอะอะไรเงี้ยเขาแบบเหมือนอยากให้เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็จะมีการเปิดพัดลมช่วยเพิ่มความเย็นเลย
นี่นะคะนี่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่สามารถ supervise เด็กๆจากข้างนี้ได้นิดหน่อยวิ่งกันโหดหรือยังบ้านพังกันหรือยังอะไรอย่างงี้นะคะมีห้องน้ำด้วยนะคะไปดูนิดนึงนะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเล็กกว่าก็คือ
ใช่ก็มีตรงนี้ก็ไม่ได้แยกห้องขับถ่ายนะคะแล้วก็จะเป็นห้องอาบน้ำอยู่ในนี้เลย
ไว้อาบน้ำ นี่แต่ว่ามี rain shower เหมือนเดิมเหมือนกันนะคะอ่ะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นกีฬาทางน้ำกันดีกว่า ดีไหมมาบอดีฟน้ำเกสบอกว่าเกสอยากโดดลงตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใช่น้ำใสมากน้ำแบบน่าเล่นมากนะคะ
อ่ะ ไปเล่นกันดีกว่าไหม
ไปค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็ได้เวลาที่เรารอคอยลงไปว่ายน้ำกัน
เราจะลงไปลอยคอ
จริงๆวันนี้นะคะเราออกมาจาก วิลล่าบนน้ำของเรานะคะคลิปที่แล้วรีวิวที่พักนี้ไปแล้วใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดูกันได้ส่วนวันนี้ค่ะนี่ เราจะได้มาว่ายน้ำกันจริงๆแล้วทะเลมัลดีฟเป็นอย่างนี้เลยโอ้ ดูดิ กุ๊บลงไปดูที่มีปลาไหมเกส ยืนได้ป่ะ ยืนได้ใช่ไหม ตกลงตรงนี้ลงไม่ได้เพราะน้ำตื้นไปเหรอ
น้ำตื้นแล้วมันก็แรงเราลงไปแบบ ว่ายตีขาไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้กายโดนบาด
ตกลงก็คือจริงๆก็พอว่ายได้นะอย่างพ่ออินก็คือมันต้องก้มหน้าตลอดอ่ะเข่าอย่ามันตรงพื้นอ่ะมันก็ว่ายไปเรื่อยๆก็สวยดีอ่ะข้างล่างดำนี่เห็นภาพอ่ะเนาะปลาเยอะจริงๆนะ เดี๋ยวให้น้องเกณฑ์ลงมาเล่นกับป๊าป๊าแล้วกัน น้องเกณฑ์ครับ น้องเกณฑ์มาลูก น้องเกณฑ์มาหาป๊าป๊าเหรอ เกณฑ์มา วู้เป็นไง ว่ายน้ำเหรอเอาเกาะป๊าป๊าไว้ไม่ต้องกลัวมันไม่จมนะครับ โอ้โห นี่เราเดินมาเรื่อยๆจากชายหาดเจอประติมากรรมอันนี้อะไรอะกาย <laughs> มีคนสร้างอะไรไว้อะ ฮะ
เราไปขุดหน่อย
<laughs> กายเลยสนุกไปด้วยเลย กายยังไงครับ
ใจจะไปสไลเดอร์ตรง
โอ้ดูเหรอ ไหวไหม
แล้วดูขึ้น
คลื่นแรงมากอะ น้ำมันสีฟ้ามากเลยแต่คลื่นก็แรงมากเอากายไป พร้อมเลย
ไม่พร้อมได้ไหม
ได้ไหม โอ้ยกายไปถึงจริงด้วย ดูสิกายจะขึ้นได้ไหมไปเลยไป
ไหนจะไปไหนกัน
ลงทะเลกันดีกว่า
<laughs> โชคดีนะทุกคน
เย็นมากเลยเจ็บเท้า
อ้าวทำไมขึ้นแล้วอ่ะ
บอกว่าจะมาหามา
โอ้ยเดี๋ยวดูเมฆตรงนั้นสิดราม่านะคะช่วงที่เรามาก็ยังถือว่าไม่ใช่ช่วง high season นะเพราะฉะนั้นเมื่อจะมีแบบเมฆฝนสลับกันเป็นระยะระยะแบบนี้ละค่ะ มองไปทางนู้นฟ้าใสเลย
อ่ะข้างนอกพายุเข้าแล้วค่ะเปลี่ยนแผนเนี่ยมันเป็นไอ้บ้าสามคนในอ่าง
บ้ากันอยู่ในห้อง คืออ่างที่นี่เขาใหญ่มากเลยนะ นะคะ
แต่ว่ามันบ้ากันจริงๆนะเนี่ย ตีฟอง
<laughs> โอเคนะคะก็
สะบัดบ๊อบ อ่ะใครอยากมาแบบนี้นะก็มาได้ที่
Centara Grand Island Resort and Spa Maldives ค่ะ
วันนี้เราไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย